สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ทำวิดีโอแนวๆนี้ก็สักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าไปทำอาหาร แล้วก็ส่วนใหญ่จะลงเป็นช็อตเล็ก ๆนะคะ แต่วันนี้เป็นคลิปยาวนะคะ เพราะว่าไปเที่ยวหลังจากไม่ได้เที่ยวมาประมาณ2 ปีแล้ววันนี้ก็อยากไปมากเพื่อนน้องชวนแล้วก็เลยวันนี้มี plan ไปน้ำตกไทรโยคน้อยกันนะคะ ตอนแรกจะไปเอราวัณนะแต่ว่ามันค่อนข้างไกลแล้วก็กลัวน้ำจะเยอะก็เลยไปน้ำตกไทรโยคน้อยแทนนี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ก็คือเขียวไปหมดเลย รู้สึกดีมากๆเวลาเห็นอะไรเขียวๆนะ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ชื่อนนนค่าเฟ่นะคะ บรรยากาศก็เป็นคาเฟ่ เล็กๆคือแต่พื้นที่ใหญ่นะคะ แต่ว่าตัวคาเฟ่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าสวยนะคะ จัดแต่งแบบมินิมอลนะคะ อันนี้ก็คือเก้าอี้นะคะ ที่นั่งแล้วก็นี่บรรยากาศรอบๆอยู่ติดน้ำแม่น้ำแควน้อยนะคะ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ มีหญ้ามีต้นไม้สวยมากเหมาะสำหรับถ่ายรูปนะคะ ตัวอาคารที่ขายกาแฟก็จะเป็นแบบแนวมินิมอลนะคะ ถ่ายรูปได้สวย ความกว้างของพื้นที่ก็แบบเขียวนะคะ มองไปแบบรู้สึกดีอะอยากให้เพื่อนๆได้มานะคะ อันนี้ก็คือริมแม่น้ำแควนะคะ แต่วันนี้น้ำค่อนข้างขุ่นนะคะ เพราะว่าหน้าฝนนะคะ แต่ความเขียวของต้นไม้ก็คือกลบความขุ่นของน้ำไปเลยนี่ค่ะบรรยากาศแล้วก็มาถ่ายรูปคนเดียวนะคะ ไปหลายคนนะแต่ต่างคนต่างก็ถ่ายช่วยเหลือตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือ ข้างๆแม่น้ำก็จะเขาจะปลูกฟักทองนะคะ ชอบความต้นไม้ใหญ่มากๆเลยเห็นแล้วสดชื่น อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ มีดอกไม้มีหญ้า คาเฟ่นี้น่าจะไม่นานมากนะคะ เพราะว่าต้นไม้ก็คือเหมือน เพิ่งมีการจัดนะคะ แล้วข้างๆด้านหน้าก็จะมีที่ที่เด็กๆชอบมากก็คือมีให้อาหารปลานะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะแล้วก็ถ่ายให้ดู ตรงนี้นะคะที่มาก็คือมีเนี่ยให้อาหารปลานะคะเขาก็จะมีอาหารขายให้นะคะ ปลาเยอะมากปลาที่เป็นลวดลายสีสันนะคะอย่างนี้ไม่รู้ชื่อปลาเลย มีสีทองสีแดง ปลาสวยงามเนาะ นี่หลานชอบมากเลยนะคะ เด็กๆชอบเป็นปลาแบบนี้เนาะให้อาหารกันไปก็สนุกสนานกันไปหัวเราะกันไปนะคะ นี่แล้วตรงนี้ก็จะมีอาหารขายด้วยนะคะ เห็นอาคารสีฟ้าๆเขียวๆอันนั้นนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารสามารถสั่งอาหารมาทานได้นะคะ ทานไปดูปลาไปเด็กๆก็อยู่กับปลาเราก็ทานอาหารไปได้อันนี้ค่ะ มีที่นั่งสวยนั่งชมกันไป เด็กๆก็สนุกสนานกันไปนะคะ อยากให้ลองมาดูนะคะ ถ้าเกิดคิดไม่ออกก็แนะนำนะคะณนนค่าเฟ่นะคะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ เห็นหมอกนั่นไหมคะบนเขาสวยมากวิวดี เสร็จแล้วเราก็มาที่น้ำตกไทรโยคนะคะ นี่คือน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ อันนี้ทางขึ้นนะคะ ลงขึ้นมาจากถนนเราก็จะมาตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นไปชั้นน้ำตกนะคะ น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ นี่หลานกับน้องๆก็มาเล่นน้ำกัน ตรงที่เป็นหินอันนี้ไม่ลื่นนะคะ สามารถเดินได้ ถึงมันจะเหมือนจะลื่นแต่มันไม่ลื่น มันไม่มีตะไคร่น้ำเพราะ เป็นแบบหินสากๆสามารถเดินได้ เด็กๆก็มาเล่นตรงนี้ ด้านชั้นบนก็สวยมากนะคะ ช่วงนี้น้ำแบบใสแล้วก็สวยมากนะคะ ไหลลงมา นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะมากนะคะ วันนี้เพราะว่าเป็น เสาร์อาทิตย์ที่ไม่ใช่นักขัตฤกษ์นะคะ เป็นเสาร์อาทิตย์วันหยุดธรรมดา แต่ถ้าแบบหยุดนักขัตฤกษ์ติดต่อกันแบบคนเยอะมากนะคะ อันนี้ถือว่าไม่เยอะนะคะ นี่เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนาน วันนี้ไปเจอกลุ่มท่องเที่ยวด้วยนะคะ มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะคะ ที่นี่ อันนี้มองไปจากตรงน้ำตกมองลงไปนะคะ สวยมาก นี่ค่ะน้ำตกสวยมากเลยนะคะ น้ำก็เย็น คือถ้าใครชอบเที่ยวน้ำตกน้ำตกไทรโยคน้อยนี่คือเหมาะเลยนะ อันนี้คือต้นไม้นี่ที่น้ำตกนะคะ ชอบมากเป็นต้นไม้ใหญ่แบบสวยงามมากเลยนะคะ มองลงมาแบบ คือเราชอบไง เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยกับการเที่ยวแบบเนี้ย ซึ่งโดยส่วนตัวเราชอบนะคะ อันนี้ก็คือมันจะมีขั้นบันไดนะคะ น้ำตกไหลลงมาตามขั้นบันไดสวยมากนะคะ สามารถเดินขึ้นไปได้ ที่เห็นแบบนี้ไม่ลื่นนะคะ เป็นหินแบบสากๆนี่สามารถเดินไปตรงนี้ได้ นักท่องเที่ยวก็ไปขึ้นไปถ่ายรูป เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้วยกันนะคะ นี่เราก็เดินมาตามนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไปดูด้านบนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ นี่ นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปนะคะ ก็ให้เขาถ่ายเสร็จก่อนเราก็เดินไปไม่ได้เกาะราวนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ลื่นนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆถ่ายให้ดูนะคะเป็นไงคะสวยมาก น้ำตกไหลมาเป็นขั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นนะคะ เราไปถ่ายข้างบนกัน ไปกันค่ะ แนะนำให้มานะคะ ที่จังหวัดกาญเนาะไม่ไกลจาก ถ้าเป็นคนกรุงเทพก็ประมาณ 200 กิโลกว่าๆมั้งไม่น่าไกลมาก มาเที่ยวหรือว่ามีรีสอร์ทให้นอนเยอะมากมายเลยนะคะคาเฟ่ก็เยอะนะคะ นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เย็นมากนะคะ น้ำกระเซ็นโดนตัวก็คือเย็นฉ่ำเลย มองลงไปจากตรงนี้ก็คือเนี่ยค่ะด้านบนของน้ำตก มองลงไปก็สวยมาก อันนี้ตรงบันไดที่เราขึ้นมาอันนี้ก็เป็นชั้นหินต่างๆนะคะ มองลงไปข้างล่างสวยมากค่ะ ยังไงอย่าลืมมากันนะคะ นี่ข้างบน สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นความเป็นธรรมชาติที่แบบธรรมชาติจริงๆอ่ะ อยากให้มานะคะ อันนี้ลองดูน้ำกระเด็นสวย เป็นม่านเลยนะคะ ม่านน้ำตก นี่ โดยตัวเราเนี่ยส่วนใหญ่ทุกปีเราจะต้องมาน้ำตกนะคะ ปีหนึ่งอาจจะมา 2-3 ครั้ง แต่ช่วงหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยได้มา แล้วหลังจากนี้ปีหน้าเราจะเริ่มเดินทางไปเที่ยวเรื่อยๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อยากฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี่คนถ่ายหน้าใหญ่มากไม่เป็นไร <laughs> นี่ค่ะพยายามจะถ่ายตัวเองกับน้ำตก ถ่ายรูปจะวางกล้องไม่ได้นะเพราะมันน้ำก็เลยถ่ายคลิป ก็มีภาพนิ่งบ้าง ยังไงก็เข้ามาดูได้นะคะ ถ้าเกิดใครว่างๆก็เชิญชวนนะคะ ให้มาเที่ยวที่น้ำตกไทรโยคน้อยที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ณนนค่าเฟ่นะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่อื่นๆอีกมากมาย มีคาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่เหมือนของเกาหลีอะไรเนี่ยค่ะจำชื่อไม่ได้วอนเดซุงอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็มีคาเฟ่อื่นอีกนะคะ อยากให้มาเที่ยวกันนะคะ ก็ search ดูได้ที่เที่ยวจังหวัดกาญนะคะ แล้วที่แนะนำตรงอันนี้ก็คือพลาดไม่ได้น้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ แล้วระหว่างทางกลับนะคะ มีของฝากของขายเกี่ยวกับของป่าพวกเห็ดต่างๆ ช่วงนี้มีเห็ดโคนเนาะ แล้วก็หน่อไม้มากมายเลยนะคะ ยังไงอย่าลืมแวะมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีกันนะคะ น้ำตกไทรโยคน้อย